สวัสดีค่ะพบกับแนนโปรไดนะคะวันนี้แนนพามาชมซูซูกิจิมนี่ติดตั้งชุดแต่ง Liberty Walk นะคะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะอย่างด้านหน้าที่เห็นเลยนะคะก็จะเป็นฝากระโปรงคาร์บอนค่ะชุดนี้จะเป็นกระจังหน้านะคะมาพร้อมกับโลโก้ Liberty Walk ค่ะ ะะพร้อมไฟ LED ถัดมาด้านข้างนะคะก็จะเป็นโป่งซุ้มล้อนะคะแล้วก็จะมาพร้อมกับเล้อของชุดแต่ง Liberty Walk ค่ะแล้วก็จะมีวอเตอร์ก้าซ้ายขวาของชุดแต่ง Liberty Walk ให้ด้วยค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นรูมสปอยเลอร์มีมาให้ทั้งหน้าและหลังพร้อมกับโลโก้ g ี m n n i ค่ะ ะะก็จะมีโฟมอะไรแล้วก็ผ้าคุมบอกของ Liberty Walk ค่ะสำหรับท่านในนะคะที่สนใจชุดแต่ง Liberty Walk สอบถามเพิ่มเติมกับทางทีมงานโปรไดได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ